สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Mazda Family ครับ รถกระบะสำหรับขับเข้าไร่เข้าสวนครับ รถคันนี้ปี 1975 นะครับ เลขไมล์ขับไปแล้วประมาณ 60,000 กว่าๆครับ รถประมาณ 48 ปีนะครับ แต่ว่าสภาพยังสวยยังสมบูรณ์ครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ น้ำไม่ดันไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ความร้อนยังปกตินะครับ ภายในเบาะหนังสวยๆครับ ไม่มีขาด คอนโซลสวยแผงประตูสวย แอร์เป็นแอร์ธรรมชาตินะครับ ราคาคันนี้ขายอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ ไม่รวมของแต่ง ของแต่งก็จะมีแหลกหลังคานะครับ แล้วก็คอกไม้นะครับ อันนี้จะไม่รวมด้วย ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ